สวัสดีครับ ครูโทนี่ครับสำหรับคนที่ปวดปวดตึงๆคอนะครับ คลิปนี้ช่วยท่านได้ ผมจะมาพายืดคอ เน้นเฉพาะตรงคอเลยนะครับ แล้วก็จะยืดทุกมุมของคอทำยังไงลองไปดูกันครับ เรามาเริ่มกันที่ท่าแรกนะครับ เรียกว่าท่ายืดคอ 8 ทิศให้กำหมัด 2 ข้างขึ้นครับ แล้วเอาดันคางตัวเองขึ้นไปเนี่ยหาเพดานเงยหน้าขึ้น เน้นยืดคอด้านหน้านะครับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 และ 1 ครับ ทั้งที่ยังเงยหน้าอยู่หันหน้าไปทางด้านขวาครับ ลดมือซ้ายลงที่หน้าตัก มือขวายังคงดันคางขึ้นไปหาเพดานอยู่เหมือนเดิม 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ครับ ค่อยๆ คลายท่าแล้วหันศีรษะไปทางด้านขวาครับ มือขวาให้เอามาจับที่ศีรษะด้านหลังไว้ ให้ช่วยหมุนคอของเราหันไปทางด้านข้างขวานิดนิดหน่อยนะครับ แค่ตึงๆก็พอ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 และ 1 ครับ มือยังคงจับหลังศีรษะครับ ก้มศีรษะเฉียงเฉียงลงไปด้านล่างด้านขวาครับ 45 องศา ถ้าคางชิดอกได้คางชิดอก 10 9 8 7 6 5 4 3 2 และ 1 ครับ หันหน้ากลับมาตรงกลางครับ เอามืออีกมือหนึ่งมาช่วยจับศีรษะด้านหลังครับ แล้วกดศีรษะลงเอาก้มคางชิดอก ยืดหลังตรงเอาไว้นะครับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 คลายท่าครับ ทีนี้หันศีรษะทางที่ยังก้มอยู่ครับ หันศีรษะไปทางด้านซ้าย เอามือซ้ายครับ จับศีรษะด้านหลัง แล้วกดศีรษะลงครับ คางชิดอกได้ชิดอก 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ครับ ค่อยๆเงยหน้าขึ้นแล้วหันไปทางด้านซ้ายครับ มือซ้ายของเราช่วยหันศีรษะไปด้วย หัวไหล่ด้านขวาพยายามอย่าตามมา เปิดหัวไหล่ด้านขวาไปด้วยนะครับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 คลายท่าครับ มือซ้ายกำหมัดแล้วเอาหมัดเราดันคางขึ้นไปหาเพดานแบบเฉียงๆขึ้นไป 45 องศาครับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ครับ ค่อยๆ คลายท่า ต่อไปนะครับ เรามายืดคอด้านข้างกัน ให้เอามือซ้ายของเราครับ อ้อมศีรษะไปจับที่ศีรษะด้านขวา แล้วค่อยๆเอียงศีรษะไปทางด้านซ้าย หัวไหล่ด้านขวานะครับ พยายามลดลงมาเยอะๆ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ทั้งที่ยังเอียงอยู่นะครับ ค่อยๆหันศีรษะมองไปที่เพดานครับ มันจะยืดอีกมุมหนึ่งของคอของเรา 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ทีนี้ครับ ให้ก้มหน้าลงทั้งที่ยังเอียงอยู่นะครับ เอียงมุมเดิมเลย แล้วก็ก้มหน้ามองไปที่พื้น 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ครับ ค่อยๆ คลายท่ากลับมาตรงกลาง แล้วเปลี่ยนข้างครับ เอามือขวาอ้อมศีรษะไปจับที่ศีรษะด้านซ้าย หัวไหล่ด้านซ้ายครับ ลดลงเยอะๆ แล้วค่อยๆเอียงศีรษะไปทางด้านขวา 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ครับ ยังคงเอียงศีรษะอยู่ค่อยๆ แหงนศีรษะมองไปที่เพดาน 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ครับ ยังคงเอียงอยู่ทีนี้เปลี่ยนจากเงยเป็นก้มลงครับ มองไปที่พื้น 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ครับ ค่อยๆ คลายท่ากลับมาตรงกลาง เป็นไงบ้างครับ ทำตามดูแล้วเนี่ยก็น่าจะรู้สึกว่าคอเราเบาขึ้นเลยนะครับ แถมท่านี้เนี่ยยังช่วยแก้ง่วงได้อีกด้วย ลองทำตามกันดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ